สัปดาห์ที่ แปด หน่วยเครื่องมือเครื่องใช้ วันศุกร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยเสริมประสบการณ์ย่อย การเก็บรักษาประโยชน์และโทษของเครื่องมือเครื่องใช้ โดยคุณครูยุพาเอี่ยมเจริญสุข และคุณครูยุวดีนามอาสา
ใช้จอบใช้เสียมทำสวนพรวนดิน เวลากินเราใช้ส้อมใช้ช้อน ของใช้ในครัวมีกระทะกระชอน ส่วนเลื่อยและค้อน ช่างไม้ใช้เอ่ย ใช้จอบใช้เสียมทำสวนพรวนดิน เวลากินเราใช้ส้อมใช้ช้อน ของใช้ในครัวมีกระทะกระชอน ส่วนเลื่อยและค้อน ช่างไม้ใช้เอ่ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูปอเช่นเดิมนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยของเครื่องมือเครื่องใช้กันอยู่นะคะ และทั้งสี่วันที่ผ่านมาครูปอได้พาเด็กๆไปรู้จักกับเครื่องมือเครื่องใช้ทั้งในห้องเรียน ในบ้าน เครื่องมือเครื่องใช้ในการเกษตรและการก่อสร้างกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูปอจะพาเด็กๆไปรู้จักกับวิธีการเก็บรักษาประโยชน์และโทษของเครื่องมือเครื่องใช้กันนะคะเริ่มจากเครื่องมือเครื่องใช้ในห้องเรียนกันก่อนเลย นี่ค่ะ คืออะไรคะเด็กๆ นี่คือกรรไกร เอาไว้ทำอะไรคะเด็กๆ กรรไกรเอาไว้ตัดกระดาษนั่นเอง วิธีการเก็บรักษาคือเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย โทษของกรรไกรคือมีความคมนะคะ อาจทำให้เด็กๆได้รับอันตราย ได้รับบาดเจ็บได้หากใช้อย่างไม่ระมัดระวังนะคะทางที่ดีเวลาใช้เด็กๆควรมีผู้ปกครองหรือคุณครูอยู่ด้วยนะคะ นี่ล่ะคะคืออะไรคะเด็กๆ นี่คือเครื่องมือเครื่องใช้ในบ้านชนิดหนึ่งเรียกว่า ไม้กวาด ไม้กวาดเอาไว้กวาดขยะ กวาดพื้นให้สะอาดนั่นเองนะคะ หลังใช้เสร็จแล้วควรเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนในภาพนี้คืออะไรคะเด็กๆเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในการเกษตรชนิดหนึ่งนะคะ เรียกว่าจอบนะคะ อ่า จอบเอาไว้ขุดดินนั่นเองนะคะ วิธีการเก็บรักษาหลังใช้เสร็จแล้วนะคะ ควรเช็ดหรือล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วตากให้แห้งแล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ เนื่องจากว่าจอบมีความคม เวลาใช้เสร็จแล้วหรือระหว่างที่ใช้ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆได้รับบาดเจ็บหรือรับอันตรายจากคมของจอบได้นั่นเองนะคะ แล้วนี่ล่ะคะคืออะไรคะเด็กๆ นี่คือเลื่อยเอาไว้เลื่อยไม้ ใช้ในการก่อสร้างต่างๆนะคะ การเก็บรักษาหลังใช้เสร็จแล้ว เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยเช่นกันค่ะ เสร็จแล้วเก็บเข้าที่นะคะ เช่นกันค่ะเลื่อยมีฟันที่แหลมคมนะคะ มีความคมต้องใช้ด้วยความระมัดระวังเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บจากฟันเลื่อยนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ครูปอได้ยกตัวอย่างการเก็บรักษาประโยชน์และโทษของเครื่องมือเครื่องใช้กันไปแล้ว อย่าลืมใช้แล้วเก็บเข้าที่ทุกครั้งด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อเด็กๆและคนอื่นนั่นเองนะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะ ครูปอมีใบงานมาฝากเด็กๆเช่นเดิมนะคะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามตามจินตนาการของน้องได้เลยนะคะ เสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ และในช่วงสถานการณ์โควิดที่ยังแพร่ระบาดอยู่อย่างนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ ใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะเด็กๆ วันนี้บ๊ายบายค่ะ